เมนูที่ทำคือเกี๊ยวต้มหมูสับ ขั้นตอนการเตรียมไส้เกี๊ยว ใส่น้ำปลาในหมูสับนะครับ ต่อไปก็จะใส่ซอสฝาเขียวนะครับ ใส่ซอสหอยนางรมเข้าไปนะครับ ใส่พริกไทยป่น ใส่ผงปรุงรส ตบท้ายด้วยผงนัวนะครับ เทของที่อยากใส่ลงไปรวมกับหมูสับนะครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนการห่อเกี๊ยวนะครับ ก็ห่อได้ตามสะดวกแต่ละคนเลยนะครับ ขั้นตอนการต้มเกี๊ยว เทน้ำลงในหม้อนะครับ จากนั้นตามด้วยการเปิดไฟ รอน้ำเดือดแล้วใส่เกี๊ยวลงไป รอจนกว่าเกี๊ยวจะสุกแล้วปิดไฟนะครับ ตักเกี๊ยวขึ้นมาพักไว้นะครับ ตกแต่งจานให้สวยงาม มีต้นหอม และกระเทียมเจียว พร้อมหม่ำนะครับ